มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อธิบดีกรมอุตุแจ้งแล้วนะคะ พายุหมาเหล่าเข้าไทย จากกรณีที่นายชวลิตจันทรรัตน์ประธานทีมกรุ๊ป ผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ เตือนมีโอกาสที่พายุดีเปรสชันลูกใหม่ที่ชื่อว่าหมาเหล่า เข้าไทยของช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ ซึ่งขณะนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำทางตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ ล่าสุดนะคะ ดรณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุ ได้ชี้แจงข่าวพายุที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ โดยจากแบบจำลองจากทีมกรุ๊ปคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้และพื้นที่โดยรอบนะคะ ส่งผลกระทบให้ฝนตกหนักมากในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ ทั่วทั้งภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง รวมไปถึงอีสานค่ะ พร้อมขอให้เร่งพร่องน้ำออกจากเขื่อน เตรียมรับมือค่ะ คำเตือนนี้โพสต์นี้ทำให้เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกหนังสือชี้แจงว่า เป็นคำเตือนของผู้ไม่มีอำนาจหรือว่าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง ส่งผลเสียต่อระบบการแจ้งเตือนภัยประชาชนเกิดความตื่นตระหนกตกใจ จึงขอให้หยุดแชร์พร้อมอธิบายว่าแบบจำลองแบบเดียวคงไม่เพียงพอ อุตุได้ติดตามพบว่าหลังจาก ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปความกดอากาศสูงจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทำให้โอกาสเกิดพายุเข้าไทย อาจจะอ่อนกำลังลงและสลายไป เมื่อขึ้นฝั่งเวียดนามต้องติดตามเป็นระยะ กระทั่งล่าสุดได้มีการสอบถาม ดรณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนะคะ ซึ่งได้ชี้แจงว่าขณะนี้พบการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้จะเคลื่อนเข้าสู่ทะเลจีนใต้ การประเมินสภาพอากาศในช่วงนี้ยังไม่ชัดเจน ว่าจะมีการพัฒนาเป็นพายุโซนร้อน พายุดีเปรสชัน หรือว่าอาจสลายไป ก่อนที่จะก่อตัว เพราะว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปนั้น จะมีหย่อมความกดอากาศสูงแผ่เข้าไทยนะคะ อาจจะสลายตัวไม่สามารถก่อตัวเป็นพายุได้ แต่จะติดตามอย่างใกล้ชิดและมีแผนรับมืออยู่แล้วค่ะ ทั้งนี้ต้องรอดูความชัดเจนในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม คาดว่าความกดอากาศสูงที่แผ่เข้าไทยจะมีผล เกิดพายุหรือไม่ และจะเข้าถึงกทมด้วยหรือไม่ โดยเป็นการคาดการณ์เตือนล่วงหน้าค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนะคะ เพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ